กาญจนบุรี ชมรมการเล่นว่าวจังหวัดราชบุรี เชิญชวนผู้ที่สนใจในการเล่นว่าวในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1 และ 2 กรกฎาคม 2566 นี้ เชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบการเล่นว่าวร่วมกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพันธ์ แก้วนุ้ย ประธานชมรมการเล่นว่าวจังหวัดราชบุรี เชิญชวนผู้ที่สนใจในการเล่นว่าวในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1 และ 2 กรกฎาคม 2566 นี้ เชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบการเล่นว่าวร่วมกัน ที่สนามด้านหลังอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี โดยจะมีทีมว่าวจากกลุ่มคนรักว่าวจากภาคกลางประกอบด้วยจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดกาญจนบุรี โดยการเล่นว่าวในครั้งนี้จะมีทั้งว่าวไทย ว่าวแฟนซีให้ชมมากมาย การจัดกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ว่าวไทยและสร้างความสุขสนุกสนานให้กับเด็กๆ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี ให้เกิดความคึกคักมากยิ่งขึ้น โดยจะเล่นกันตั้งแต่เวลา 15.00 น.ถึงค่ำ ประวัติการเล่นว่าวในประเทศไทย การเล่นว่าวในประเทศไทยนั้นได้มีมานาน ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยในแต่ละสมัยก็ได้มีการกล่าวถึงการเล่นว่าวที่แตกต่างกันไป แต่หากจะพูดถึงการเล่นว่าวมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยใดนั้น คงจะเป็นการยากที่จะกล่าวให้ชัดเจน เพราะจากตำนานหลักฐานที่กล่าวถึงการเล่นว่าวของไทยนั้น ได้ปรากฏมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว สมัยสุโขทัย พ.ศ. 1781 ถึง 1981 ในสมัยนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ซึ่งทรงโปรดการเล่นว่าวจนเกิดเหตุการณ์ให้พระองค์ทรงเกิดความรักกับบุตรสาวพญาเอื้อ ทั้งนี้ยังมีการกล่าวไว้ในตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระร่วง ซึ่งกล่าวถึงเดือนยี่ในการพระราชพิธีบุษบาภิเษกว่า เป็นงานนักขัตฤกษ์ที่หมู่นางสนมกำนันดูการชักว่าวงาว หรือว่าวดุกดุย สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสมัยที่สมเด็จพระรามาธิบดีเป็นปฐมกษัตริย์ การสร้างกรุงเมื่อพ.ศ. 1901 ทรงตั้งกฎมนเทียนบานว่า ห้ามมิให้ผู้ใดเล่นว่าวข้ามพระราชวัง อันเนื่องมาจากทรงเกรงว่าว่าวที่ใช้เล่นกัน จะไปเกี่ยวหรือทำความเสียหายให้แก่สิ่งก่อสร้างในพระราชวัง และเมื่อครั้งสมัยพระเพทราชา ก็ได้ทรงใช้ว่าวในการทำสงคราม โดยใช้ลูกระเบิด ติดกับว่าวจุฬาแล้วชักว่าวลอยข้ามกำแพง เพื่อเข้าโจมตีฝ่ายข้าศึก โดยในสมัยนี้ได้ปรากฏชื่อว่าวปักเป้าขึ้นมาด้วย ทั้งนี้ยังทรงให้มีการแข่งขันการเล่นว่าว โดยเล่นเพื่อเอาแพ้ชนะกัน ในจดหมายเหตุของมองซิเออร์ลาบูแบร์ อัครราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 กรุงฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กล่าวถึงการเล่นว่าวของไทยว่า เป็นการเล่นที่สนุกสนาน เป็นที่นิยมในหมู่เจ้านายและขุนนาง สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้ประชาชนเล่นว่าวได้ที่ท้องสนามหลวง ต่อมาในรัชกาลที่ 5 ได้มีการจัดการแข่งขันว่าวจุฬาปักเป้าชิงถ้วยทองคำพระราชทาน ที่พระราชวังสวนดุสิต การแข่งขันนี้เป็นประจำทุกปีจนสิ้นรัชสมัยของพระองค์ และในสมัยรัชกาลที่ 6 พระองค์ได้ทรงให้มีการจัดกีฬาว่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความหมาย ว่าวเป็นการละเล่นของไทยที่มีมาช้านาน โดยการเล่นต้องหาโอกาสที่เหมาะสมในการเล่น ซึ่งโอกาสที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือ การหาช่วงเวลาที่มีอากาศดี ลมพัดอย่างสม่ำเสมอ ไม่แรงจนเกินไป เพราะอาจทำให้ว่าวเสียหายเสียการทรงตัว และขาดได้พร้อมทั้งสถานที่ในการเล่นว่าว ควรจะเป็นสถานที่กว้างพอที่จะทำให้ว่าวลอยได้อย่างอิสระสวยงาม การเล่นว่าวใช้อุปกรณ์ในการเล่นที่ไม่ยุ่งยาก เพราะส่วนประกอบของว่าวโดยหลักแล้วจะมีเพียงไม้ไผ่ที่นิยมใช้ทำโครงว่าว และกระดาษที่ใช้ติดกับโครงว่าวที่เราสร้างไว้ กระดาษกับเชือกที่ใช้ผูกกับไม้ ความแข็งแรงนั้นขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ในการแข่งขันหรือเล่นเพื่อความสนุกสนาน หากใช้ในการแข่งขัน เชือกกับกระดาษที่ใช้ควรจะเหนียวพอที่จะโต้ลมได้จนจบการแข่งขัน โดยไม่มีการชำรุดไปเสียก่อน ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน